เพราะว่าเจ้าหน้าที่ของรัฐเป็นฝ่ายที่กระทำผม ใส่ชุดพรางอาวุธครบมือ เต็มถนน ยิงตลอด
มีการเจรจาก่อนไหมคะมีการส่งสัญญาณก่อนไหมคะว่าให้ ยกเลิกการชุมนุมให้สลายตัวไปหรือได้ยินอีกทีก็เสียงปืนเลย
ผม ผมรู้สึกตัวขึ้นมาเนี่ยผมไม่เห็นน้ำฉีดไม่เห็น แก๊สน้ำตา คือไม่มีอะไรเลย มีแต่เสียงปืนอย่างเดียว
ค่ะ
คือเดินหน้าเข้ามาแล้วก็ ด้านหน้าเขาจะถือถือโล่ กับ กับกระบอง แต่ด้านหลังเขาเนี่ย ปืนเล็กยาว เอ็ม สิบหก ปืนสั้น ยิงแบบสนั่นหวั่นไหวนะฮะ ผมตกใจมากตอนนั้น
อืม
สะดุ้งตื่นขึ้นมาก็ตกใจมาก
ค่ะ
ตื่นขึ้นมาก็โดนสอยเลย
ค่ะ
นั่นแหละ
แล้วหลังจากนั้นหลังจากที่เราได้สติฟื้นขึ้นมาแล้วเนี่ยได้รับรู้ไหมคะว่าสื่อเขารายงานยังไงบ้างได้เห็นเหตุการณ์ไหมคะว่าทางทีวีเขารายงานยังไงบ้าง
ช่วงนั้นนอนอยู่โรงพยาบาล ไม่สามารถติดตามข่าวอะไรได้เลย
ค่ะ
ไม่รู้เลยว่าเหตุการณ์ด้านนอกเป็นเช่นไรไม่ ไม่สามารถรู้เลยไม่รับรู้อะไรเลย
อืม แต่มารู้ในตอนหลัง ได้ดูไหมคะในตอนหลัง
ก็ได้ยินเนี่ยข่าวๆที่เพื่อนๆเล่าให้ฟัง
ค่ะ
ข่าวเพื่อนเล่าให้ฟังว่า นำเสนอข่าว ว่าพี่น้องเสื้อแดงเราโดนยิงโดนอะไรเนี่ยก็พี่น้อง เล่าให้ฟังเล่าให้ฟัง
อืม
แต่สิ่งสิ่งที่ได้รับผมได้รับ
ค่ะ
โดนยิงเนี้ยมัน ไม่คุ้มหรอกครับกับกับกับที่รัฐเขาทำแบบนี้
ค่ะ
ใช้กำลังกับประชาชนโดยที่ประชาชนเนี่ย เป็นผู้บริสุทธิ์ มาชุมนุมคิด คิด แต่เรื่องคุณธรรมคิดแต่เรื่องความดีงามอะ เราไม่คิดที่จะทำร้ายใครไม่คิดที่จะ ใช้ความรุนแรงกับใคร
ค่ะ
เรามาเรียกร้องแค่ว่า ค่าของความเป็นคนน่ะ สิทธิ์ของความเป็นมนุษย์น่ะ ของคนคน หนึ่งคนในประเทศน่ะ เรียกร้องค่าของความเป็นคน
ค่ะ
นั่นแหละ ผมก็มีสิทธิ์มีเสียงในการเลือกตั้ง ทุกคนมีสิทธิ์มีค่าเท่ากันหมด ไม่มีใครเหนือใคร หนึ่งสิทธิ์หนึ่งเสียงมีค่าเท่ากัน
เนี่ยเราเห็นภาพของประชาชนที่ถูกยิงได้รับบาดเจ็บนะคะซึ่งในวันนั้นเนี่ยหลังจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นภาพเหล่านี้
แต่
เราจะไม่เห็นเราจะเห็นแต่ภาพที่พยายามนำเสนอเรื่องของ รถแก๊ส เรื่องของรถเมล์ที่ถูกเผา
ใช่
ตอนนั้นนี่ คุณไสวอยู่ในเหตุการณ์ไหมคะแล้วก็ความเป็นจริงมันคืออะไร
ผม ผมไม่ได้เห็นเหตุการณ์เหล่านั้นเลยผม มันเป็นช่วงของวันที่สิบสามเนี่ยมันตีสี่เนี่ยผม ผมไม่รู้เลยว่าหลังจากตีสี่ไปแล้วเนี่ยเป็นเช่นไรเพราะว่าผมไม่ ไม่มีความรู้สึกแล้ว
อืม
เพราะว่า
ค่ะ
หมดสติไปตั้งแต่วันที่สิบสามตีสี่แล้ว
ค่ะคุณสนองคุณสุนันท์อยากจะพูดอะไรเพิ่มเติมบ้างไหมคะคุณสนองคะ
เออก็มีฮะฝาก คือรัฐบาลเนี่ย คือความรับผิดชอบตรงนี้อย่างที่คุณสวัยพูดนะฮะ คุณให้มาสิบยี่สิบล้านมันก็ไม่คุ้มฮะ แต่ผมยังโชคดีที่ว่าผมยังขับรถได้
อืม
คือเงินส่วนหนึ่งที่ได้รับการเยียวยามาจากกระทรวงพมนะฮะพัฒนาสังคมและมนุษย์เนี่ย
ค่ะ
ผมก็เท่าแก่ก็ตัดสินใจก็คุยกับเท่าแก่เขาบอกว่าเอ้ยช่างเอางี้ดีกว่า เงินที่ได้มาแสนหนึ่งเนี่ยผมก็เอาไปออกคือมีลูกค้าคนหนึ่งเขาก็เห็นใจเขาขายให้ผมถูกๆขายมาให้หกหมื่นสี่
ค่ะ
นะทีนี้ก็คือว่าเอาไว้วิ่งงานข้างนอก คือผมยังไปดูรถข้างนอกให้ได้แต่ผมซ่อมไม่ได้ฮะผมยืนนานแล้วจะปวดขาถ้างอเข่าไม่ได้เนี่ยมันก็มุดใต้ท้องรถไม่ได้อยู่แล้วผมก็เป็นช่างซ่อมรถเนี่ย
อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็คือเวลาลูกค้าประจำรถเขาเสียเงี้ย เขาให้ไปลากมาอู่ผมก็ไปลากมาเงี้ยถ้าแก่เขาก็แบ่งให้ ร้อยสองร้อยเนี่ยฮะแต่ว่าค่าแก๊สค่าน้ำมันต้องเติมเองอย่างเงี้ยแต่มันก็ไม่ได้มีทุกวันคือเราก็ยังดีว่าจะมีรายได้ตรงนี้เข้ามาเลี้ยงตัวเลยที่ว่าถ้าผมไม่ทำอย่างงี้ผมก็ไม่รู้ทำอะไร
อืมแล้วครอบครัวล่ะคะมีภรรยามีลูกต้องดูแลยังไงบ้าง
ก็คือ ผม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 มีแฟนผมเนี่ยฮะแล้วก็พ่อแม่ที่บ้านที่แม่ผมเสียแล้วก็มีพ่อฮะ
ค่ะ อืม
ก็มีส่วนหนึ่งผมก็ยังแบ่งให้พ่อไปใช้หนี้ธกส ก็อย่างแต่ว่าไม่ได้ใช้หมดเพราะว่าผมก็ต้อง เจียดเงินใช้ที่หลังคือผมคิดว่าอนาคตตัวเองจะทำอะไร
ค่ะ
คือตอนนี้บอกตรงว่าก็ทุกวันก็ก็หาเช้ากินข้ามอยู่ก็คือแค่แค่พอมีพอกินแค่ได้กินไปวันๆไม่ไม่ฮะยี่สิบมันก็
อืม ยังไงมันก็ไม่คุ้มกับสิ่งที่เราได้รับ
ชีวิตปกติผมตอนนี้ขาผมรีบนะฮะ
อืม
ผมยังไม่รู้มันจะรีบลงไปอีกเท่าไหร่ ถ้าถึงเวลานั้นผมขับรถไม่ได้ แล้วผมจะทำอะไรฮะ
ตอนนี้ยังขับรถได้เหรอคะ
ครับคือเหยียบได้ไงที่ครับตัวนี้คือได้โอเคเบรก
เหยียดได้ ค่ะ
คันเร่งโอเคอยู่แต่ตอนนี้คือถ้านานๆแล้วจะปวดขาแต่ขาจะจะรีบลง
อืม
ข้างนี้จะรีบก็ยังไม่รู้มันจะรีบลงไปอีกเท่าไหร่
ค่ะ
ถ้าสักวันหนึ่งที่ผมขับรถไม่ได้ขึ้นมาผมก็ยังคิดในสมองผมว่าผมจะทำมาหากินอะไรล่ะทีนี้
ค่ะ
ยืนก็ไม่ได้ ได้เดียวขอทาน
อืม
ถ้าได้ถ้าอย่างนี้ก็ยังไม่รู้ว่าจะทำอะไรถ้าผมเป็นช่างผมก็มีวิชาชีพทางด้านอื่น
ค่ะ
ผมก็ต้องหาเลี้ยงตัวเองทางนี้
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นคิดว่าใครควรจะแสดงความรับผิดชอบบ้างและรับผิดชอบยังไงคะ
ระดับแรกคือนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะนะฮะ และก็ ท่านผบสส ผู้อำนวยการที่ประกาศพรกพวกนี้ต้องรับผิดชอบอยู่แล้วโดยตรงอยู่แล้วครับคุณไม่สั่งทหารเขาจะยิงไหม แม้กระทั่งทหารที่คุมตัวผมไปขังเนี่ยเขายังบอกว่าเขาก็เสื้อแดง แต่เขาทำอะไรไม่ได้ก็เป็นพลทหาร
อืม
ถ้าคุณบอกเขาใช้แค่โล่กระบองแค่นั้นน่ะเขาก็ใช้แค่นั้นน่ะ
ค่ะ
คุณต้องสั่งสิถ้าคุณไม่สั่งเขาจะกล้าลุแก่อำนาจ ใช่ไหม คุณมาอะไรประชาชนคุณเอา เอ็ม สิบหก อย่างคุณไปออกรบอย่างนั้นนะ ทีเรื่องดินแดนคุณหงอว่าเป็นลูกไก่เนี่ยคุณอะไรนักหนากับคุณเสื้อแดงจะเป็นจะตายให้ได้มันจะ
อืม
คือสภาวะผู้นำของท่านอภิสิทธิ์ทุกวันนี้เหมือนเด็กเอาคืนไง เหมือนเด็กอ่ะ เห็นไหมอาการเอาคืนอ่ะ การวิพากษ์ที่สภาก็กับท่านเฉลิมนะที่บอกท่านเฉลิมเป็นหมา
ค่ะ ค่ะ
ก็โอเคไหมท่านเฉลิมก็เลยจวกกลับว่าเออนายกสมองหมาก็จบเลย
อืม
ใช่ไหมฮะเอาคืนกรณี
แสดงว่าสิ่งที่นายกพูดเนี่ยเรารู้สึกว่า
คือเขาเขาใช้พุทธิภาวะ
มัน แสดงให้ออกถึงวุฒิภาวะค่ะ
ทางอารมณ์อ่ะ เขาประกาศภาวะโดยใช้อารมณ์ตัดสินนะ
อืม
คือการเอาคืนไง
ค่ะ
พัทยากระทรวงมหาดไทย ฉันเอาคืนแน่
อืมเพราะฉะนั้นคลิปเสียงที่บอกว่าเป็นเสียงของนายกแล้วเขาบอกว่ามีการตัดต่ออะไรต่างๆเนี่ยเราคิดว่ายังไง
ผมไม่เชื่อนะผมผมว่าไม่เชื่อครับเพราะเพราะเราดูสถานการณ์ทุกอย่างนะครับภาวะอารมณ์ของเขาการเป็นผู้นำของเขาผมเปรียบเทียบย้อนไปนิดหนึ่งการแต่งตั้งผบตรนะฮะเอาคืนภูมิใจไทยไหมฮะเรื่องปลัดกระทรวงพาณิชย์เอาคืนไหมครับที่ผมคุณยังไม่ยกมือโหวตให้เลย
อืม
นี่ลักษณะการเอาคืนนะฮะ
แสดงว่ามีหลายๆเหตุการณ์นะคะ
ใช่ฮะคือเรามาเปรียบเทียบกันนะนี่ภาวะเด็กน้อยนะฮะเราตอนนี้เรามีเด็กน้อยบริหารประเทศอยู่เพราะฉะนั้นบุคคลผู้นี้ต้องรับผิดชอบผมมั่นใจว่าเขาเป็นผู้สั่งการแน่นอนเพราะฉะนั้นเขาคนหนึ่งเต็มๆเลยงานนี้
อืม
สังเกตดูนี่นะฮะอาการเอาคืนของเด็ก
ค่ะ
นะฮะเนี่ยผมกล้าพูดได้เลยเนี่ย
แล้วอยากจะบอกอะไรไปถึงทางกองทัพหรือทาง ฝ่ายทหารบ้าง
คือ คุณเลิกเกี่ยวกับการเมืองซะนะครับกับควบคุมกองคุณมีหน้าที่รักษาอธิปไตยตอนนี้ที่มันมีปัญหาอยู่ตรงไหนตรงไหนคุณควรไปดูแลตรงนั้นตรงนี้การเมืองเขาใช้การเมืองแก้ปัญหากันเองฮะ คุณแน่จริงคุณยุบสภาเลือกตั้งใหม่ คุณชนะสบายนะครับไม่มีใครค้านคุณแน่นอน นะฮะคุณได้เสียงข้างมากจะเกินสองสามเสียงเนี่ยแค่นั้นพอคุณชนะแล้ว พวกผมไม่มีเสื้อแดงไม่มีนะฮะพวกผมก็ยอมรับครับคุณมาแบบสง่าผ่าเผยผ่านจากการเลือกตั้งแต่คุณมาทำอย่างนี้แล้วคุณบอกว่าประชาชนต้องการให้ประชาธิปัตย์บริหารประเทศ แล้วคุณทำผมถามนี่ผมคุณไปเดินตลาดหน่อยที่ไม่ต้องมีบริการอ่ะ
อืม
ถ้าคุณไม่เจอเปลือกทุเรียนมา ผมจะนอนให้เหยียบเลยมานะฮะ
ค่ะ
ท่านสสประชาธิปัตย์ทั้งหลายนะครับเชิญนะครับห้างแถวไหนก็ได้ไปเดินเดี่ยวๆเลยนะฮะ
อืม
ท่านครับที่ชอบลุกประท้วงทั้งหลายนะฮะ ท่านกรุณานะครับเดินห้างได้เลยฮะ แล้วแล้วผลตอบแทนท่านจะรู้ว่าเขาต้องการให้ท่านบริหารประเทศหรือไม่
ค่ะ
นี่คือเรื่องจริงนะฮะ คืออย่างพรรคพวกกันเนี่ย ไปนั่งคุยกันเนี่ยเขาบอกว่าอยากเจอจังหวะนี้ทำไมไม่มาแถวนี้บ้างวะ มันเป็นลักษณะอย่างนี้นะ
ค่ะ
นะฮะ คือเราไม่คือสังคมเราไม่เคยเป็นแบบนี้แต่เขาเป็นคนเขากลุ่มนี้พรรคนี้
อืม
เป็นคำเป็นคนที่ทำให้เกิดเหตุการณ์อย่างนี้ขึ้นมาในประเทศ
อืม
คุณกลับไปพิจารณาตัวเองใหม่นะฮะ ทบทวนตั้งแต่ต้นจนจบว่าคุณถูกต้องไหมฮะผมจบแค่ป หก นะฮะ
ค่ะ
แต่ผมว่าผมมีความคิดตรงนี้
อืม ที่เขามักจะพูดกันว่าเอ๊ะ
ทุกวันนี้
หยุดทำร้ายประเทศไทยได้แล้วเนี่ยคุณคิดว่าใครทำร้ายประเทศไทย
ก็พวกสิบเก้ากันยานะฮะ นั่นนะเริ่มปฏิวัตินั่นนะกลุ่มนั้นนะกลุ่มแรกเลยละครับนั่นนะนั่นนะเริ่มทำลายแล้วนะครับ แล้วก็พันธมิตรมากระทืบซ้ำอีก นะฮะ แล้วก็ประชาธิปัตย์ก็มาย่ำยีมาชำเราต่อพวกนี้มาเป็นกลุ่มเป็นก้อนก็เห็นเห็นกันอยู่ครับรับกันมาเป็นทอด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 
ค่ะ
ประชาชนไม่โง่เลยนะฮะทุกวันนี้นะครับ
อืมค่ะแล้วค่ะขอบคุณค่ะนี่ก็เป็นความเห็นนะคะซึ่งเป็นเสียงสะท้อนจากประชาชนนะคะซึ่งก็เป็นเจ้าของประเทศนะคะเพราะว่าอำนาจอธิปไตยเป็นของปวงชนชาวไทยเพราะฉะนั้นเขาก็มีสิทธิ์ที่จะแสดงความคิดเห็น
ครับ
โดยเฉพาะอย่างนี้กับสิ่งที่เขาถูกกระทำ
ครับ
นะคะซึ่งภาครัฐก็จะต้องฟังด้วย
ครับอย่างนี้ฮะพอฟังคุณถนองนะฮะฟังฟังคุณสวัยเราจะทราบเลยว่าความรู้สึกของคน
ค่ะ
วันนั้นนี่ถ้าคุณอภิสิทธิ์ไม่สั่งยิงหรือว่า นายทหารสูงสุดที่ดูแลคือพลเอกทรงกิติสั่งยิงก็ต้องถามคุณสุภรัตน์เหมือนกันว่าใครจะกล้าสั่งยิงใครจะยิง
ค่ะ
เหตุการณ์สองเหตุการณ์ผมอยากให้เปรียบเทียบคือนี้เป็นเรื่องมาตรฐานที่ที่เราคุยกันมาตรฐานยุติธรรม
ค่ะ
วันที่ท่านนายกสมัครใช้พลกทำไมทหารไม่ยิง